เดินหน้าฟ้องมือที่สาม ขึ้นบัลลังก์เดินหน้าฟ้องมือที่สาม เปิดสมบัติหนิง ปณิตาอึ้งสามีรวยหมื่นล้านหลังหย่าได้เท่านี้ เดินหน้าฟ้องมือที่สามเต็มที่สำหรับผู้จัดคนเก่งหนิง ปณิตาหลังเกิดประเด็นปัญหาครอบครัว เป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงล่าสุดวันนี้มีข่าวรายงานว่าหนิง ปณิตาพร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัว และทนายความเดินทางไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางย่านจตุจักรเพื่อไกล่เกลี่ยพูดคุย กับคู่กรณีแต่วันนี้ทางคู่กรณีไม่ได้มาตามนัด โดยส่งเพียงทนายความส่วนตัวมาเท่านั้น ด้านทนายความเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าศาลมีการนัดไกล่เกลี่ยอีกครั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคม ซึ่งสิ่งที่เรียกร้องไปเป็นยอดตัวเงินค่อนข้างพอสมควร แต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องของความรู้สึก และผลกระทบที่ได้รับมากกว่าหากวันที่ สี่ กรกฎาคม ทางคู่กรณีไม่มาก็จะเริ่มมีการสืบพยาน หนิงก็ต้องพิสูจน์ว่าถูกกระทำอะไรบ้าง ซึ่งทางทนายมีความมั่นใจพอสมควรเพราะหลักฐาน ที่ลูกความเก็บมาตลอดด้านหนิง ปณิตาเผยสภาพจิตใจตอนนี้โอเคมากๆ ตอนนี้ไม่ได้วิตกกังวลใดๆทุกอย่างมูฟอนแล้ว เพราะได้รับกำลังใจจากทุกคน ตอนนี้โฟกัสที่การทำงานและลูกทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ความตั้งใจในการดำเนินคดีครั้งนี้ หนิงบอกว่าปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมเยอะแยะมากมายแล้วคนที่เจ็บปวดที่สุด ก็คือคนเป็นภรรยาหลวงที่ถูกกระทำอยากให้ทุกคนรู้จักกฎหมายข้อนี้ แล้วลุกขึ้นมาใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตสามี จินจรินทร์ธรรมวัฒนะก็ยังเหมือนเดิมทำหน้าที่การเป็นพ่อและแม่ให้ลูกให้ดีที่สุด